สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับผมไมค์คนแสวงหาครับคนเล่าเรื่องคนเล่านิทานคนเล่าเรื่องอาถรรพ์ภัยอาธรรพ์ป่า นิยายพื้นบ้านนิยายชาวบ้านเรื่องเล่าชาวบ้านครับเรื่องปรัมปราต่างๆเรื่องเวรกรรมบาปบุญคุณโทษครับ สำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องของพวกอาถรรพ์ป่าครับคือเรื่องราวในป่าดงพงไพรหรือสิ่งลี้ลับที่เกิดขึ้นในป่าลึกในป่าใหญ่อะ ที่บางครั้งเรื่องบางเรื่องน่ะหลักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ยังมีอีกมากมายครับที่แบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องการก้าวข้ามเครือเถาหลงนะแล้วก็อะไรนะการขอเจ้าป่าเจ้าเขาการตัดไม้ข่มนามหัดไม้ข่มนามเรื่องผีป่าผีโป่ง เรื่องเสือสมิงเรื่องผีกองกอยเรื่องสมบัติต่างๆที่มีอยู่ในป่าเรื่องเมืองลับแลต่างๆครับ มีมากมายเหลือเกินครับเรื่องพระอาถรรพ์นี่ฮะ และมีอยู่เรื่องหนึ่งครับเรื่องของนายมีครับนายมีเนี่ยผมเป็นชาวบ้านครับ มีอาชีพหาเก็บของป่ามาขายโดนการเข้าป่าของทุกครั้งของนายมีปกติจะเข้าแบบไปเก็บเห็ดมั่งไปเก็บสมุนไพรมั่งหรือแม้แต่ไปดักสัตว์ต่างๆเพื่อเอามาขายเนี่ยนายมีก็จะเข้าป่าอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับเป็นปกติทุกวัน เหมือนกับวันที่วันแต่มีอยู่วันหนึ่งครับ นายมีเนี่ยต้องจำไปจนวันตายครับ คือในมีวันนั้นนะครับออกไปหาของป่าตามปกตินะครับทุกวันนั้นก็เข้าป่าไปเลยเป็นป่าที่เคยไปเก็บเห็ดป่าชื้นป่าแฉะต่างๆที่เคยไปเก็บเห็ดเป็นประจำนะก็เข้าไปฮะเข้าไปเก็บจนได้เต็มตะกร้านะก็นั่งพักกินข้าวใต้ต้นไม้ใหญ่ กินข้าวเสร็จก็นั่งต่ออีกสักนิดนึงนั่งพักที่แบบพอให้ข้าวมาเรียนเม็ดอีกสักพักหนึ่งก็นั่งอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวจะคงกลับแล้วเพราะว่าเก็บเห็ดได้เต็มตะกร้าแล้ว พอพักจากกินข้าวเรียบร้อยก็ลุกขึ้นเนี่ย เพื่อจะเดินกลับบ้านเนี่ย ก็เดินไปได้สักพักเดินไปเดินมาอ้าวนายมีก็ตกกระจายเฮ้ยทำไมกลับมาที่เดิมมายังต้นไม้ต้นเดิมที่กินข้าวเมื่อกี้ นายมีก็คิดว่าเอ้ยสงสัยมัวแต่คิดอะไรเรื่อยเปื่อยไปมั้งเลยให้เดินวนกลับมาที่เดิมคราวนี้ก็เดินมุ่งหน้าใหม่ เดินเพื่อจะกลับบ้านสักพักใหญ่ครับ นายมีก็ยังกลับมาที่เดิมยังต้นไม้ต้นเดิมที่นั่งพักกินข้าวแล้วฮะนายมีก็เริ่มคิดเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้วะ เฮ้ยเดินอยู่ดีๆก็เดินกลับบ้านไหนทำไมมันกลับมา ไอ้อย่างต้นไม้ต้นเดิมคราวนี้ครับตั้งใจเลยเดินเลยเดินนะเดินแต่มุ่งตะวันออกอย่างเดียวเลยอยากจะให้ถึงบ้านให้ได้ เดินมาถึงเย็นใกล้จะมืดก็ยังไม่เจอทางที่ว่าหลุดพ้นออกจากป่าเพื่อจะกลับหมู่บ้านครับก็ยังวนเวียนมายังต้นไม้ต้นเดิมที่นั่งพักกินข้าวเมื่อกลางวัน นายมีคิดจะเดินต่อไปอีกโอ้ก็เห็นว่ามันมืดแล้วอ่ะเอ้ยแล้วมันจะไปยังไงต่อวะมันมืดแล้วพอดีเนาะเดี๋ยวจะไม่เป็นไร นอนพักในป่าอีกสักคืนก็ได้คงไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเช้าค่อยกลับดีกว่าก็ตัดสินใจนอน ในป่าในคืนนั้นเลยก็ข้าวก็ยังพอเหลืออยู่นิดหน่อยที่กินไปเมื่อวันไม่หมดก็เอามากินบ้างน้ำเนื้อมันยังพออยู่ก็กินไปเลยแล้วก็ก่อกองไฟนอน จนเช้าครับพอมีแสงสว่างอ่ะ นายมีก็รีบ เอาเลยละกลับบ้านทันทีเลยคราวนี้รีบเดินกลับบ้านเลย ก็มุ่งตะวันออกมาเดิมเดินมาถึงเที่ยงก็ยังวนกลับมาที่ต้นไม้ต้นเดิมครับ คราวนี้นายมีเริ่มกังวลว่าเป็นอะไรฮะมันเป็นอะไรวะมันถึงได้เป็นแบบนี้เดินวนเวียนอยู่นั่นแหละก็นั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ต้นเดิมนั่นแหละ สักพักไม่นานก็รีบลุกขึ้นเลย คราวนี้ครับกึ่งเดินกึ่งวิ่งเลยครับด้วยความร้อนใจเพื่อจะให้พ้นป่าเนี่ยหาทางกลับบ้านให้ได้ นายมีทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งเดินทั้งวิ่งจนจะมืดจะค่ำของอีกวันเนี่ยก็ยังมาหยุดที่ต้นไม้ต้นเดิมอีก คราวนี้ครับ โอ้โหนายมีกระสับกระส่ายแล้วเอ๊ะทำไมนะทำไมถึงเป็นแบบนี้คิดไม่ออกทำไมเขาไม่สามารถหาทางกลับบ้านได้ยังไงเนี่ยมันเป็นไงนายมีก็นอนแผ่หลานะครับด้วยความแบบเหน็ดเหนื่อยเพราะเดินทั้งกึ่งเดินกึ่งวิ่งทั้งวันอาหารที่เอามาก็หมดน้ำก็หมด เขาเผลอหลับไปตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ครับ พอแสงแดดส่องหน้าขึ้นมา นายมีก็สะดุ้งตื่นแล้วก็รีบลุกขึ้นมาเดินโซซัสโซเซเพื่อจะหาทางกลับบ้านให้ได้ออกจากป่าให้ได้ แต่ไม่ว่าครับจะเดินไปทางไหนเส้นทางไหนไม่ว่าจะเดินไปไกลแค่ไหนใกล้แค่ไหนก็ยังกลับมาที่ต้นไม้ต้นเดิม นายมีนอนสลบไปด้วยความอ่อนแรงครับ พวกที่บ้านนะพวกลูกเมียเพื่อนฝูงพวกญาติก็ คราวนี้ก็รวมตัวกันเพื่อจะออกมาหานายมีเพราะนายมีเนี่ยออกมา2 วัน 2 คืนยังไม่กลับมาเลยพวกญาติก็รวมตัวกันเลยครับเพื่อจะตามหานะ ก็เดินกันมาเรื่อยๆเดินเข้าป่ามาเนี่ยเพื่อจะให้ตามหานายหมี ขณะนั้นเองครับไอคนที่เดินนำหน้าก็ถูกนายสุขเรียกเอาไว้เฮ้ยหยุดหยุดหยุดก่อนหยุดก่อน แล้วรีบเดินไปข้างหน้าครับใช้มีดที่เอามาด้วยชักกระชากมีดออกมานะฟันตรงเครือเถาวัลย์เนี่ยให้ขาดแล้วก็กระชากออกนี่เลย กระชากออกให้มันหลุดออกจากดินขึ้นมาให้ถึงโคนเลยอะให้โคนออกจากดินเลยให้รากออกจากดินแล้วก็บอกเฮ้ยนี่เครือเถาหลงนะ ถ้าเดินข้ามไปเนี่ยจะทำให้เดินหลงป่ากลับบ้านไม่ได้ ทั้งหมด เมื่อจัดการเครือเถาหลงแล้วก็เดินออกมานะเดินออกจากที่ว่าจัดการเครือเถาหลงครับไม่เกิน300 เมตรครับ ก็เจอในมีนอนอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยความอ่อนแรงนอนสลบอยู่ทั้งหมดรีบเข้าไปดูจัดการปฐมพยาบาล เอาน้ำให้กินเอายาหม่องเอายาลมให้กินบีบนวดสักพักในมีก็ได้สติ จากนั้นครับก็ช่วยกันพยุงในมีกลับหมู่บ้าน เมื่อในมีกลับหมู่บ้านมาได้ 2-3 วันเป็นปกติก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเอ้ยเป็นยังไงวะเนี่ย หาทางกลับบ้านไม่ได้อยู่2 วัน 2 คืนนะจนหมดแรง เดินยังไงก็ไม่เจอก็กลับมาต้นไม้ต้นเดิม จนในสุขครับที่แกบอกว่า มึงคงนะไปเดินข้ามเครือเถาหลงเขาละสิพอตอนไปพวกข้าก็เห็นดีได้เห็นนะก่อนได้ตัดมันทิ้งแล้วก็เจอแกนอนอยู่ใต้ต้นไม้พอดูจากการเดินของแกแล้วดูร่องรอยแล้วแกก็เดินไม่ได้เดินไปไหนไกลจากต้นไม้ต้นนั้นเลยเดินวนแถวแถวต้นไม้ต้นนั้นอยู่แหละ ในสุขก็บอกนี่แหละครับเขาเรียกว่าอาถรรพ์ป่าของเครือเถาหลงถ้าใครเกิดเดินข้ามมันไปนะครับทำให้หลงป่าวนเวียนหาทางกลับบ้านไม่เจอ และนี่ก็เป็นอาถรรพ์อีกเรื่องหนึ่งของการเดินป่าครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องสัตว์ร้ายในตำนานครับ คือเป็นเรื่องของสัตว์ตัวใหญ่ฮะที่เฝ้าถ้ำเฝ้าสมบัติแก้วแหวนเงินทองอยู่ในแดนลับแลกลางป่า พวกชาวบ้านป่า ต่างไม่มีใครอยากเข้าไปแถวนั้น เพราะว่ากลัวอาถรรพ์ตามที่เราขานกันมานะว่ามันจะมีสัตว์ร้ายเฝ้าอยู่นะแต่สำหรับคนนอกพื้นที่ คนในเมืองเนี่ยฮะคนนอกต่างๆที่หวังจะเอาสมบัติที่เขาล่ำลือกันว่ามีมากมายมหาศาลเนี่ยก็คิดอยากจะได้อะ เหมือนคณะของเสี่ยเม้งครับ เสี่ยเม้งเนี่ยก็เป็นเสี่ยใหญ่ในจังหวัดเนี่ยนะร่ำรวยอยู่แล้วแต่ก็ยังจะอยากจะได้สมบัติอีก ก็พยายามจะจ้างคนในพื้นที่ครับให้พาเพื่อจะให้เข้าไปหาสมบัติตรงนี้ให้ได้แต่คนในพื้นที่ครับไม่มีใครกล้าที่จะนำทางเสี่ยเม้งเพื่อจะไปดินแดนแห่งนั้นไปยังถ้ำแห่งนั้นนะครับ เสี่ยเม้งเลยจ้างพรานต่างถิ่นครับและลูกหาบอีกรวมๆ20 กว่าคนนะเพื่อเข้าไปยังถ้ำแห่งนั้นให้ได้นะครับ คณะเสี่ยเม้งครับไม่ได้สนใจคำเตือนของชาวบ้านคำห้ามปรามของผู้ใหญ่หรือใครก็ตามห้ามไม่สนใจ ยังคงมุ่งหน้าตรงไปยังเขตป่าดงดำครับที่เป็นป่าอาถรรพ์ที่ชาวบ้านแถวนั้นไม่กล้าเข้าไปครับ เสี่ยเม้งใช้เวลาเดินทางจากตรงหมู่บ้านไป2 วัน 2 คืนก็ถึงเขตป่าดงดำที่ถ้ำเขาว่าถ้ำที่มีสมบัติตั้งอยู่ในป่าดงดำอยู่นะก็ถึงเขตป่าดงดำ พอถึงเขตป่าดงดำครับ ทั้งหมดก็รู้สึกได้เลยครับว่า มันไม่เหมือนป่าอื่นๆครับ พอเข้ามาถึงเขตปุ๊บเนี่ยความเย็นเยือกความหนาวเนี่ยทำให้ทุกคนขนลุกซู่ขึ้นมาเลย รู้สึกร้อนๆหนาวๆขึ้นมาทันที แต่เซเม้งครับด้วยความโลภมันบังตาบอกอย่าไปสนใจ ให้นำไปถึงปากถ้ำไม่ได้อย่าไปสนใจเรื่องนี้ตามไปเลยอย่าไปสนใจ นี่ครับผมเซเม้งบอกเลยไม่ต้องกลัวนำไปอย่างเดียว นี่พอก็นำทางไป ทั้งหมดนำทางโดยพรานนำทางมาหยุดตรงปากถ้ำตรงนั้นก็เย็นพอดีเกือบจะมืด พรานเลยบอกว่าเอ้าเดี๋ยวเสี่ยเราหยุดพักนอนกันตรงนี้ก่อนเถอะ เดี๋ยวเพราะยังไงนะเราเข้าไปในถ้ำกลางคืนก็มองอะไรไม่ค่อยชัดไม่เห็นอยู่แล้วรอเช้าดีกว่าเราจะได้เห็นอะไรชัดเจนแล้วค่อยเข้าไปในถ้ำด้วยกัน ทั้งหมดก็จัดเตรียมที่พักทำอาหารหุงหาอาหารบางคนก็ ไปหาเกาะหาฟืนมาก่อกองไฟ เมื่อเตรียมที่พักทุกอย่างเรียบร้อยก็นั่งกินข้าวทั้งกันเซเมนก็เรียกพรานนำทางมาคุยพราน พรุ่งนี้จะเอายังไงกันดีเนี่ย นะพรานบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะให้ลูกหาบทุกคนทั้งหมดพวกเราเข้ากันไปเลยนะไปค้นดูได้ว่าไอ้สมบัติตรงนี้มันอยู่ตรงไหนไง พอเจอแล้วก็รีบขนกลับออกมาแล้วก็ขนกลับ บ้านพวกเราเลยเราจะได้รวยกัน เสี่ยเม้งเนี่ยฟังอย่างนั้นก็ยิ้มอย่างพอใจครับ ทั้งหมดนั่งคุยกันสักพักก็แยกย้ายกันไปเลยเอา ใครมีหน้าที่เฝ้ายามก็เฝ้าไปใครไม่มีหน้าที่เฝ้ายามก็นอน ส่วนที่เหลือก็พักผ่อนกันนะดูให้ดี4 ทุ่มกว่าๆครับ กลุ่มล่าสมบัติของเสี่ยเม้งต้องตื่นขึ้นมาทั้งหมดเพราะเสียงที่ดังกังวานออกมาจากในถ้ำครับมันเป็นเสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะ มันเป็นเสียงจะเหมือนเสียงเสือก็ไม่ใช่เสียงหมีก็ไม่ใช่มันเป็นสัตว์อะไรสักอย่างที่ทั้งหมดไม่เคยได้ยินเสียงมาเลย คราวนี้ ด้วยแบบไม่ต้องบอกกันเลยครับทุกคนครับมันนั่งล้อมรอบกองไฟกันเลยครับ พอเสียง ของสัตว์ที่อยู่ในถ้ำเงียบใครแต่ฝ่ายมนุษย์ครับใจคอสั่นไปหมด พรานนำทางบอกอย่าเพิ่งนอนกันนะทุกคน มาดูมาช่วยดูกันก่อนเพื่อมีตัวอะไรออกจากถ้ำครับ ไม่นานครับ สิ่งที่ทำให้เลือดในกายทุกคนแทบจะเป็นน้ำแข็งครับ เพราะตัวที่ออกมาจากถ้ำและเดินมายังที่พักของพวกมนุษย์นั้นมองจากแสงไฟกองขนาดใหญ่ทำให้เห็นตัวที่ออกจากถ้ำมานั้นมันเหมือนหมีก็เหมือนแต่มันมีเขา เขี้ยวยาวเต็มปากมันยืนสองขาสูงเกิน3 เมตรสูงใหญ่ราวกับช้างแต่มันยืนสองขาแบบคน มันเดินเข้ามายังที่พักของฝ่ายมนุษย์พรานนำทางต้องเตือนสติทุกคน และตะโกนว่ายิงยิง และเขาก็ลั่นไกออกไปคนแรกเสียงดังเปรี้ยงจากนั้นทั้งหมดก็ยิงตามออกไปเปรี้ยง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 เสียงกระสุน ดังสนั่นลูกกระสุนถูกเจ้ายักษ์ตัวนั้นมันสะดุ้งเล็กน้อยคราวนี้มันไม่เดินเลยครับมันวิ่งปรี่เข้ามาหาฝ่ายมนุษย์เลย มันเจอใครมันก็จับฉีกกระชากร่าง เหมือนฉีกกระดาษทันทีพวกมนุษย์ก็ยิงมันเจอใครมันจับฉีกมันกัดกระชากกระเด็นกระดอนไปหมดเสียงปืนเสียงร้องของคนและเสียงร้องของสัตว์ดังระงมไปหมดเหมือนเสียงที่ออกมาจากนรกก็ไม่ปานเสียงเม้งโดนมันจับกัดคอขาดกระเด็นทันทีพวกพรานและพวกลูกหาบถูกกัดกระชากไม่มีเหลือ เมื่อมันเห็นว่าไม่มีใครเหลือรอดจากตรงนั้นแล้ว มันก็เดินหันหลังกลับเข้าไปในถ้ำจนเช้าครับมีลูกหาบคนหนึ่งที่โดนมันตบไปนอนลงกับพื้นแล้วแกล้งตายครับดูเหตุการณ์ทั้งหมดนอนดูเหตุการณ์ทั้งหมด พอเห็นว่าแสงสว่างมันเริ่มสว่างมาแล้ว ไอ้ตัวนั้นก็มาอยู่แล้วเข้าไปในถ้ำแล้วเขาก็รีบลุกขึ้นมาทันที เดินโซซัสโซเจ แผลก็ฉกรรจ์เลือดก็ไหลเต็มเดินใช้เวลาอยู่3 วัน 3 คืนก็มาถึงหมู่บ้านพวกชาวบ้านก็ช่วยกันปฐมพยาบาลรักษาแผล จนหายดีไอ้ลูกหาบคนนั้นก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ชาวบ้านฟัง ว่ามันเป็นยังไงถูกสัตว์ร้ายฆ่ากันตายหมด และนี่ก็คือเรื่องราวของอาถรรพ์ป่าอีกเรื่องนึงครับ ยังมีเรื่องอาถรรพ์ป่าอีกมากมายครับท่านผู้ฟังครับและผมก็จะนำมาเล่าให้ฟังอีกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกอะไร ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากติดตามช่องไมค์คนแสวงหาด้วยครับขอบคุณครับ